อนันต์ครับ
เมื่อก่อนผมใส่ สาย สร้อย เดี๋ยวนี้ กลับลอยสายโซ ต้องตรมตรอม ทอมโซ ไปด้วยมโน กำสวน ต้องนอนแค่ ต่างเตียง ฟังแต่เสียง โซ่ตรวน
ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับพระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์นะครับ
ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับผม ครับ
รับรางวัลด้านซ้ายด้วยค่ะ
โหทำไมให้กันเยอะจังล่ะ
ไม่เอาเหรอ
เอาสิ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สาวที่มาจากบ้านนานะครับที่มอบรางวัลให้กับพระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์ครับ
ที่นี่จะใช่คุกมืดหรือเปล่าพี่
ใช่ที่นี่แหละโอ๊ยพี่เดินมาเนี่ยพี่ถามมาตลอดทางเลยอะ
ฉันมองไม่เห็นพี่เลยพี่อยู่ไหนเนี่ย ฮะ มันมืดจัง
พี่อยู่นี่
มืดไปหมด
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ท่านแสนฟ้าหลวง คงจะอยู่ที่ท้ายคุกนี่
รออยู่นี่นะเพราะว่าตรงนี้มันมืดมากเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูเองอยู่ตรงนี้ก่อนเลยไล
ได้พี่
ข้างในมันอันตรายมากต้องอยู่ตรงนี้
ระวังตัวด้วยนะ
อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ เหม็นอะไรไหมเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ ฉันมืดมองไม่เห็นอะไรเลยอะ อยู่ตรงไหนนะ กลิ่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ใครทำหนูตายหรือเปล่า อยู่ตรงไหนนะ จ๊ะเอ๋ เลไล
ฮะ
ไม่ได้แล้ว
ทำไม
เราต้องไปตามทหารมาก่อน
ทำไม
ในคุกมืดมีงู
งูอะไรอ่ะ
งูหัวเล็กๆน่าจะงูเขียวหางไหม
มันไม่น่ากลัวหรอกตัวเล็ก
เดี๋ยวพี่ลองตะโกนเรียกก่อน ข้างในอ่ะ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ที่ฉันสองคนมาเนี่ยฉันสองคนมาทำไม
ว่าไง กูจะไปรู้มึงไหมล่ะ
ฉันถามถูกหรือเปล่า
เธอถามแปลก
ไม่ใช่ ตอนนี้พญาบริระถูกจับตัวแล้ว
อ๋อ
ใครที่อยู่ด้านในออกมาได้เลย
ใครที่อยู่ด้านในตอนนี้ฉันสองคนเนี่ยมาปล่อยตัวพญาปวิระถูกจับตัวไปแล้ว
ๆเป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ
ยิ่งพูดยิ่งงงนะมึงเนี่ย
ไอ้พญาปวิระ
เหนื่อย
สักวันหนึ่งมึงกับกูต้องรู้กัน
ท่านปลอดภัยดีใช่ไหม
ปลอดภัยดีแล้ว เธอสองคน เป็นคนช่วยชีวิตฉันให้ออกจากคุกมืดแห่งนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะฉันมีหน้าที่มาปล่อยตัวนักโทษ
ต้องขอบใจมากๆนะ
ใช่ ไม่เป็นไรหรอกจ้าแค่ฉันน่ะมาช่วยเธอเนี่ยฉันก็รู้สึกว่าฉันเนี่ยดีใจมากแล้ว คุณล่ะมีชื่อว่าอะไรลือ
เคยนำว่าแสนฟ้าหลวง
ว้าวชื่อก็งามนามก็เพราะ ข้าพเจ้าเนี่ยยังโสด เป็นเมียข้าพเจ้าได้หรือเปล่า
เฮ้ย
ส้นตีนเถอะ
เป็นสามี
พูดแปลกๆเดี๋ยว
เป็นสามีข้าพเจ้าได้หรือเปล่า
ผู้หญิงสองคนนี้ ดูชุดดำแล้วเนี่ย
เป็นไง
หน้าตาไม่คล้ายคนแน่นอน
อ้าวเฮีย
ทำไมชุดดำทำไมถึงไม่ใส่แมส เพราะว่าคนนู้นสวยแน่ๆ
กูเป็นกระเทยโควิดไม่กลัวกู
อ๋อ
3 รอบแล้วกูไม่เป็นเลย
ที่ไม่เป็นนะ
เออ
เป็น3 รอบแล้วมันนะ
หน้าตายเนาะ
อ่ะ
ขอบใจมากๆนะสำหรับที่ช่วยเหลือให้ข้านั้นได้เป็นอิสระ
ไม่เป็นไรหรอก
สิ่งตอบแทนไม่มีอะไรจะมอบให้
ใช่
นอกเสีย